สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่องนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาบอกวิธีการนะครับ ก่อนที่จะรีเซ็ตมือถือนะครับ ตั้งค่าเครื่องโรงงานนะครับ เพื่อนๆบางคนนะครับ บางทีนะครับต้องการจะรีเซ็ตมือถือนะครับ พวกระบบ Android นะครับ แต่ผมจะมาบอกวิธีนะครับ เพื่อนๆบางทีรีเซ็ตไปแล้วนะครับ มันติดติดบัญชีนะครับ Google นะครับ Gmail นะครับ แล้วบางทีเพื่อนๆเนี่ย จำรหัสไม่ได้นะครับ หรือว่าได้เครื่องมาจากที่อื่นนะครับ แล้วมันติดนะครับ เราจำไม่ได้นะครับ แต่ส่วนตัวนะครับก็คือเครื่องของเราเนี่ยเวลาเราจะรีเซ็ตโรงงานเนี่ย เดี๋ยว มันจะติดบัญชี Gmail นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเปิดโหมดก่อนนะครับ จะได้ เข้าได้ง่าย ๆนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เราเข้าไปที่การตั้งค่านะครับ การตั้งค่าของมือถือของ Android ของเราเนี่ยนะครับ นี่ครับพอเราเข้ามาที่การตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เรานะครับเลื่อนหานะครับ เลื่อนหาคำว่านะครับ เกี่ยวกับโทรศัพท์เนี่ยนะครับ ให้เราเลื่อนหาเกี่ยวกับ โทรศัพท์นะครับ แตะไปนะครับ พอเราแตะเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เลื่อนครับ เลื่อนหาคำว่านะครับ ข้อมูลซอฟต์แวร์นะครับ นี่นะครับ ข้อมูลซอฟต์แวร์นะครับ แตะไปที่คำว่าข้อมูลซอฟต์แวร์นะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆนะครับ เลื่อนหานะครับคำว่าหมายเลขรุ่นนะครับ นี่นะครับ สำหรับมือถือนะครับ Android นะครับ บางที Oppo Vivo อะไรพวกนี้หัวเว่ยอย่างเงี้ย มันอาจจะอยู่ ต่างกันนิดหน่อยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆลองเลื่อนหาดูนะครับ แต่ให้หาคำว่าหมายเลขรุ่นเนี่ยนะครับ พอเจอคำว่าหมายเลขรุ่นเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ แตะไปที่คำว่าหมายเลขรุ่นนะครับ ย้ำๆย้ำไปเลยนะครับ จนข้างล่างนะครับ ตรงแถวๆนี้มันขึ้นคำว่าเปิดโหมดผู้พัฒนานะครับ สำหรับรุ่นของผมเนี่ยประมาณ แปด ครั้งนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ นี่ครับของผมนะครับ พอกดไป แปด ครั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ เขาจะให้ใส่รหัสล็อกนะครับ ที่ผมล็อกหน้าจอของผมไว้นะครับเราเปิดนะครับ ก็ใส่รหัสไปนะครับ พอใส่รหัสเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เท่ากับเราเปิดโหมดผู้พัฒนาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมจะกด back กลับนะครับ กดถอยกลับไปก่อนนะครับอพอถอยกลับไปเสร็จเรียบร้อยนะครับ เห็นไหมครับ เมื่อกี้มันจะมีแค่ข้างล่างสุดก็คือมีแค่คำว่าเกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับ ตอนนี้มันเปิดโหมดผู้พัฒนานะครับ เปิดโหมดผู้พัฒนาด้านล่างมาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ ทางเลือกผู้พัฒนาเนี่ยนะครับ ทางด้านล่างเนี่ยนะครับ ให้เพื่อนๆเข้าที่คำว่าทางเลือกผู้พัฒนานะครับ กดเข้าไปนะครับ พอเราเข้ามาที่ทางเลือกผู้พัฒนาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ เลื่อนหานะครับ คำว่า ปลดล็อก โอ อี เอ็ม เนี่ยนะครับ อันเนี้ยสำคัญเลยนะครับ ให้เพื่อนๆมาแตะที่เปิดไว้นะครับ นี่ครับ ให้เพื่อนๆมาแตะที่เปิดไว้นะครับ ทำไมเราถึงต้องแตะเปิด แตะเปิดเพราะว่ามันจะได้ไม่ติดบัญชีล็อก Gmail นะครับ บางทีเพื่อนๆจำไม่ได้นะครับ หรือว่ามัน accident เนี่ย เดี๋ยวมันจะแก้ยากนะครับ แต่วิธีแก้มันก็มีนะครับ แต่เราป้องกันไว้ก่อนดีกว่า ก็คือเปิดนะครับ มันจะได้เข้า มือถือได้ง่ายๆไปเลยนะครับ เวลารีเซ็ตเครื่องนะครับ อ่า เราเปิดไว้นะครับ พอเราพอผมแตะเปิดเรียบร้อยนะครับ เขาก็จะให้ผมใส่รหัสล็อกเครื่องของผมอีกนะครับ ผมก็ใส่ไปนะครับ นี่ครับ เขาจะบอกว่า เปิดโหมดการใช้งานปลดล็อก โอ อี เอ็ม นะครับ ฟังก์ชันการป้องกันนะครับ จะไม่ทำงานเนี่ยนะครับ ก็คือบัญชี Gmail นะครับ มันจะไม่ทำงานแล้วนะครับ เราก็มาแตะที่เปิดใช้งานนะครับ แตะไปนะครับ พอเราแตะไปเสร็จเรียบร้อยนะครับ อ่า เราเปิดโหมด โอ อี เอ็ม เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการ รีเซ็ตเลยนะครับ ก็คือเข้าไปที่ตั้งค่านะครับ อันนี้ผมออกมาหน้าจอหลักเลยนะครับ กดไปที่การตั้งค่านะครับ พอเข้าไปที่การตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ เลือกนะครับ มองหาที่คำว่าการจัดการทั่วไปนะครับ แตะเข้าไปนะครับ พอแตะเข้ามาที่การจัดการทั่วไปเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ มองหานะครับคำว่ารีเซ็ตเนี่ยนะครับ แตะที่คำว่ารีเซ็ตนะครับ พอแตะที่คำว่ารีเซ็ตเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ เลือกที่คำว่า ตั้งค่าข้อมูลจากโรงงานนะครับ นี่นะครับ แตะเข้าไปนะครับ ตั้งค่าข้อมูลจากโรงงานเนี่ยนะครับ แตะเข้าไปนะครับ พอแตะเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ มากดที่คำว่ารีเซ็ตนี่ได้เลยนะครับ กดว่ากดคำว่ารีเซ็ตแล้วก็ยืนยันไปได้เลยนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เพื่อเครื่องก็จะ ทำการรีเซ็ตนะครับ อ่า ทำการรีเซ็ตนะครับ นี่นะครับ แต่ผมไม่ได้ทำให้ดูนะครับ เพราะว่าเครื่องนี้ผมจะไม่รีเซ็ตนะครับ อ่า นี่ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับ ในการ ในการ ป้องกันนะครับ ก่อนที่จะรีเซ็ตเครื่องนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆนะครับ คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ อย่าลืมกดแชร์นะครับ กดถูกใจนะครับ และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ช่องนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจดีๆนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไป ของผมนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ